คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
มันเหมือนวันนี้มันจะเข้า อุ๊ย respin อุ๊ย เอา respin จบไวเวอร์ ใช่ พี่แม่เลนนี่ก็ว่างั้นแหละ แม่งอาจจะอยู่ไม่ถึงรีวิวเลยเนี่ย เงินเนี่ย มันนี่หนูเนี่ย คือแม่งไอ พี จี นั่นแหละ มันทำทรงเหมือนจะจ่ายแล้วมันก็ไม่จ่ายอ่ะ หนูงงมากเลย มันทำทรงเหมือนจะจ่ายแล้วมันก็ไม่จ่าย พี จี อ่ะ มันต้องการอะไรจากเราไม่รู้ พี จี อ่ะ เรนนี่ซื้อแล้วกันนะคะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง รู้ว่าเหนื่อยจะอยากได้ของ ที่อยู่สูง ฟราบ รึบปุ๊บรึบรึบปุ๊บปุ๊บ รึบปุ๊บปุ๊บรึบปุ๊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 บ น่ารักจังเลยนะวายวายห่างกันโพดเลย วายห่างอะไรกันขนาดนั้นล่ะคะพี่ค่ะ วายห่างอะไรกันขนาดนั้นก่อน วายเหมือนเกลียดกันเลยนะพี่ หนูว่าวายมันน่าจะเกลียดกันอยู่นะตอนนี้ แล้วตัวถูกลงอย่างเดียวเลยตัวแพงหายไปไหนก่อน ตัวแพงหายไปใส่วะ น่ารักเชียวนะ หันแน่ อ่า เซนเซสฟริงมาจ้ะ เซนเซสฟริง เซนเซสฟริง ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะ แต่ก็คือมันก็แบบ มันก็ยังน้อยอะมันมานัดสุดท้ายอะพี่ ถ้าไม่ลงสฟริงก็นี่น่าจะขาดทุนอะ วันนี้เขาล็อกจ่ายพันเก้าหรอ <laughs> วันนี้น้องแมวเขาล็อกจ่ายอันนี้หรอ เกือบสองพันอย่างนี้หรอฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรนนี่ไปต่อ ไปหาเข้าฟรีต่อ <laughs> ประเด็นอะไปหาเข้าฟรีก่อน เผื่อเข้าฟรีแล้วมันจะจ่ายยังไง เรนนี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ก็แบบอยากลองลุ้นดูอะเพราะว่า ซื้อก็แอบลุ้น เข้าฟรีก็แอบลุ้นลุ้นไปหมดตอนเนี้ย แต่นอกนี่คือแบบยังยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นอกอะ แต่น้องอุ๋งอุ๋งนี่ลงเท่าไหร่เนี่ย ลงสองเหรอ แล้วสามอยู่ไหนก่อน เฮ้ย ซิมาบโน ซิมาบโน ต่อชีวิตให้หนูหน่อยหนูต้องไปรีวิวต่อเนี้ยอีกสิบนาที <laughs> ต้องขอมันไว้ก่อนต้องขอมันไว้ก่อน แมวก็ต้องกวักเราไหมล่ะแมวก็ต้องกวักเราไหมล่ะ แมวกวัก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 อุ๊ยน่ะคูณวายวายไม่ลงอ่ะ โหยวายเพิ่งลงอันเดียวพระเจ้า วันนี้เขาขายแต่สฟิงค์แน่เลยว่ะ วันนี้เขาขายแค่สฟิงค์ วันนี้หนุ่มๆไปไหนเออวันนี้วันจ่ายหรือเปล่าพี่เขาไปจ่ายอยู่ เดี๋ยวก็คงมาแหละพี่แมนเรนนี่ว่าเดี๋ยวก็คงแวะมา ช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งกับเทศกาลตรุษจีนกันอยู่หรือเปล่า เรนนี่ว่ารถเยอะมากเลยนะ <laughs> วันนี้รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ วันนี้เหมือนเขาขายแค่สฟริงให้หนูอะ <laughs> ได้สฟริงอีกแล้ว แล้วประเด็นคือได้เยอะกว่านี้ไม่ได้หรออะได้ไหนๆก็ให้สฟิงหนูแล้วอะ ซูเปอร์ นั่นสิวันนี้หนุ่มๆไปไหนกันหมดไปจับจ่ายใช้สอยกันอยู่หรอวันนี้วันจ่าย ไม้นี้พอได้อยู่อ่ะพี่ ดีกว่าไม่ได้เลย นาโมช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตกแมวนี้เหมือนกันนะดีใจเว้ยเขาฟรี สี่พันเท่าไหร่ถึงปะเนี่ยไม่น่าจะถึงห้าพันหรอกมั้งใช่ไหมหรือว่าจะถึง ถึงยัง ถึง เฮ้ยถึงห้าพันอยู่นะพี่ถึงห้าพันอยู่เด้ออุ้ยปาร์ตี้โทเฮ้ยเมกาทำไมมันเยอะจังวะเป็นพันเลยเหรอปาร์ตี้โทอีกนิดก็หกพันแล้วเด้ขอบคุณครับพี่แมวขอบคุณครับที่ต่อยอดให้น้องเลนนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่แมวต่อยอดให้น้องเลนนี่ เออขอบคุณครับ